Hot Item เข้าอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้สวยเนี้ยบมาก ๆ เลยนะคะ เหมือนรถใหม่แบบ
Yes.
100%เลยค่ะ ได้รุ่น Facelift สวยงามมากเลยนะคะ กับรุ่น Mercedes-Benz GLC 220D Coupe AMG คันนี้เลยค่ะ สีเทาเฉดนี้นะคะ ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้น ๆ เลยค่ะ และมาพร้อมกับตัว Facelift นะคะ คุณลูกค้าจะได้เครื่องยนต์บล็อกใหม่ หน้าตาโฉมใหม่ค่ะ และที่สำคัญภายในก็คือ change ใหม่หมดเลยนะคะ และสำหรับ GLC ขายดีมาก ๆ เลยค่ะ และยิ่งเป็นตัวคูเป้ยิ่งตอบโจทย์เลยนะคะ ใช้งานได้ทั้งตัว SUV ได้ทั้งความสปอร์ตลงตัวสุด ๆ เลยค่ะ มาพร้อมกับความเป็น AMG ตัว Facelift นะคะ ไฟหน้าก็มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวมาก ๆ เลยค่ะสำหรับล้อของเขานะคะ จะเป็นล้อตัว Double Spoke ค่ะ ขนาด 19 นิ้วนะคะ ลวดลายของเขาจะเป็นสี Two Tone Bi Color ด้านในเขาจะเป็นสีดำเงา ด้านหน้าเขาจะเป็นสีเงินค่ะ จอดอยู่ก็สวยวิ่งก็สวยนะคะ แล้วยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package ค่ะ ด้านล่างของเขานะคะ ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวา ติดตั้งในส่วนของตัว Side Running Board ค่ะทำให้การขึ้นลงตัวรถนะคะ สะดวกสบาย และที่สำคัญนะคะ เพิ่มความสวยด้านข้างให้กับตัวรถด้วยค่ะ GLC นะคะ ตัวคูเป้ความ slope ของเขาสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ ถูกใจใครหลาย ๆ คนสุด ๆ เลยนะคะ ใครที่กำลังตามหา GLC สวย ๆ สภาพนางฟ้าสักหนึ่งคันตูนขอเชียร์คันนี้เลยค่ะ รุ่นใหม่ไฟท้ายแบบ LED ของเขานะคะ รุ่นนี้ยังเป็นโคมสีแดงอยู่ค่ะทำให้ด้านหลังนะคะ เวลาตัดกับสีตัวรถก็คือจะเด่นมาก ๆ และตัว Facelift นี่เลยค่ะ มีขอบโครเมียมรอบดวงไฟด้วยนะคะ ยิ่งทำให้ดู luxury มาก ๆ เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรหัส 220D เป็นเครื่องบล็อกใหม่ตัว Facelift แล้วก็เป็นแบบนี้ด้วยค่ะ แบบขับ4 4MATIC นะคะ การขับเคลื่อนดีเยี่ยมมาก ๆ และการยึดเกาะถนนก็ดีสุด ๆ เลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล 100%เลยนะคะ ขนาดอยู่ที่ 2,000 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้า 194 แรงม้าค่ะ รุ่นนี้ได้เกียร์อัตโนมัติตัวใหม่อีกด้วยนะคะ เป็นแบบ 9 speed ค่ะ อัตราเร่งดีมาก ๆ เครื่องยนต์ดีเซลหลายคนรู้อยู่แล้ว และที่สำคัญก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยค่ะ ด้านหลังก็ใช้ระบบ Hand Free Access ได้เช่นกันค่ะ ใช้เท้าสอดเข้าไปเตะแบบนี้ก็คือเปิดแล้วก็ปิดได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็คือยังปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า หรือว่ากดไปที่โลโก้ Mercedes-Benz นะคะ ก็เปิดปิดฝาท้ายได้เช่นกันสำหรับใครค่ะที่สนใจหรือว่ากำลังตามหารถสวยๆ ดีๆ แบบนี้อยู่นะคะ ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมค่ะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเรา www.benz.com เรามีสต็อกคันอื่นๆให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะจะเป็นสีดำค่ะ ตัวเบาะเขาก็จะเป็นเบาะหนังเต็ม full black ทั้งคันเลยนะคะ และภายในคันนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่าใช้คำว่ารุ่นใหม่ไมล์น้อยได้เลยค่ะ ทั้งเป็นตัว Facelift นะคะ ก็คือเขามีความใหม่ change ทั้งหมดเลยค่ะ หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นแบบ touch screen นะคะ คุณลูกค้าใช้งานได้ง่ายดายมากๆเลยค่ะ touch screen ไปที่หน้าจอ Connect ผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายดายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ setting ตั้งค่าตัวรถก็คือใช้งานได้ เราสามารถซูมขยายแผนที่ได้ด้วยนะคะ รวมถึงปรับการตั้งค่า แล้วก็ไฟ Ambient Light ในห้องผู้โดยสารได้ด้วยค่ะ แดชบอร์ดนี้ก็โชว์ในส่วนของตัวกล้อง 360 องศาของรถคันนี้ด้วยนะคะ แอร์ก็คือจะเป็นแบบ 2 โซนแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ คอนโซลตรงกลางนี้นะคะ เป็นสีดำเงา Black Piano ค่ะ และไอคอนต่างๆ มีฟังก์ชันการใช้งานมาให้ครบเลยนะคะ ทั้งหมดปรับรูปแบบการขับขี่ Dynamic Select ค่ะ โหมดตัวช่วยจอด Parking Pilot ก็มีมาให้นะคะ พื้นที่เก็บแก้วน้ำก็มีมาให้นะคะ ปิดได้อย่างเป็นระเบียบมากๆ เวลาเราไม่ได้ใช้งาน สรีระตัวรถนะคะออกแบบมาดีมากๆเลยค่ะ GLC เขาเป็นรถ SUV ยกสูงขนาด Middle Size นะคะ เพราะฉะนั้นรถก็คือไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็น AMG Multi Function ดีไซน์ใหม่ ขนาดเขาก็จะเล็กกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ มีระบบตัว Blind Spot Assist มาให้ค่ะ เขาจะทำงานควบคู่กับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ด้านหลังเขามีในส่วนของตัวม่านข้างซ้ายขวามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องแอร์ค่ะ คันนี้ด้านในช่องแอร์เขาเป็นสีดำเงาทั้งคันเลยนะคะ ถือว่ามีความ special พิเศษมากๆ สรุปเลยนะคะสำหรับ GLC 220D Coupe AMG ตัว Facelift คันนี้เป็นรถปี 2021 วิ่งมาเพียงแค่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดพิเศษเลยค่ะ เพียงแค่ 2,890,000 บาท คันนี้ตอนออกห้างใหม่ 4 ล้านกว่าบาทเลยนะคะ รถสวยขนาดนี้กับเลขไมล์ที่น้อยสุดๆพลาดแล้วจะเสียใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่ BENZ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ